สวัสดีครับเพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนๆที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงสงกรานต์นะครับ เราก็สามารถเช็คสภาพการจราจรบนสายทางได้นะครับ ด้วยแอปของ กรมทางหลวงนะครับเนี่ยครับแอปนี้นะครับ HighwayTraffic นะครับ ซึ่งเราจะเช็คได้โดยการดูจากสัญลักษณ์ในแผนที่นะครับ ที่มีรูปกล้องนะครับ เราก็ เช็คได้เลยครับ คลิกไปก็จะมีสัญญาณจากกล้องแบบเรียลไทม์นะครับ นี่คือจุดใน กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ซึ่งกล้องนี้นะครับก็จะมีทั่วนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับเนี่ยครับ เยอะมากเลยนะครับ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เราจะเช็คที่ไหนก็ได้ครับ จะลงใต้นะครับ เช็คเลยครับ จุดนี้คือเพชรบุรีนะครับ ทางหลวงหมายเลขสี่นะครับ เนี่ยครับก็จะบอกด้วยครับ ว่าอยู่ กล้องนี้อยู่จุดไหนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะขึ้นเหนือล่องใต้ไปภาคตะวันออกเช็คได้หมดนะครับ ซึ่งจะดีในการวางแผนในการเดินทางนะครับ เราจะได้ไม่ไปในจุดที่การจราจรติดขัดนะครับ เนี่ยครับ เช็คได้หมดขึ้นเหนือนะครับ ไปทางหลวงหมายเลข นี่คือทางหลวงหมายเลขสามสิบสองใช่ไหมครับ นะครับ เช็คได้หมดนะครับ เรามาดูทาง ส่วนมาก การจราจรจะติดขัดนะครับ ช่วงที่ไปเส้น อีสานนะครับ ถนนมิตรภาพ นะครับ จะติดขัดมากเลยครับ เราเช็คดูครับ ตอนนี้ครับ บางจุดกล้องก็ไม่สามารถ ใช้การได้นะครับ แต่บางจุดก็ใช้การได้นะครับ เนี่ยครับ ดูครับ ถ้าจุดไม่ที่ไม่สามารถใช้การได้มันก็จะขึ้นนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ดูจุดอื่นดีครับ อย่าไปซีเรียสครับ นี่งด บางจุดก็งดนะครับ จุดนี้ได้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าบนสายทางนะครับ กรมทางหลวงก็จะติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยนะครับ เพื่อประชาชนเดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆดูได้ทั่วประเทศเลยนะครับ เราก็ดูทางเชียงรายสิครับ ก็ได้นะครับ เนี่ยครับ การจราจรน้อยมาก นานๆผ่านมาคันนะครับ วังเวงครับ ทางอื่นบ้างนะครับ อ่า เนี่ยครับ ตรงนี้คือหนองคายนะครับ วันนี้การจราจรยังไม่เยอะนะครับ หรือประชาชนบางคนก็ยกเลิกการกลับบ้านนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ก็เพื่อลดเสี่ยงนะครับ และเป็นห่วงคนทางบ้านนะครับ ก็เลยยกเลิกการเดินทางกลับบ้านนะครับ เพื่อจะได้ไม่นำเชื้อไปติดคนที่รักที่บ้านนะครับ เนี่ยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเดินทางนะครับ หรือจะเดินทางไปเที่ยวเบาๆก็ได้นะครับ เราก็เช็คสภาพเส้นทางได้นะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ในจุดที่มีกล้องนี่นะครับ ทั่วประเทศจริงๆนะครับ แอป HighwayTraffic ของกรมทางหลวงนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ